รเหองานอะไรมาละลิงลันไม่สิเอออ่ลิลัว่าชนเอนยังไกวาเนี่ยวาเควนเหมือนว่ารแต่ผักติว่าเว่าติดาติว่าเีวว่าเขีวว่าเด็วาักติวาติดาเว่าสามเพื่อนาิว่าแต่นนี่นนพอยู่